ตกแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะจ๊ะ เย็นฉ่ำเลยจ้า เย็นฉ่ำไปด้วยน้ำฝนคุณ ฉ่ำเลยฉ่ำเลยฝนตก ร้อนมาร้อนอบอ้าวมานาน เนาะ ต้นหูกวางคู่ หูกวางคู่นี่อืมใหญ่จริงๆเลย ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนใบเขียวขจีเลยต้นนี้ต้นนี้ยิ่งเขียวใหญ่ มีลมนิดๆเห็นไหมคะลมนิดๆ เมื่อวานนี้ลมแรงกว่านี้อีกนะคะนี่ วันนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ยังพออยู่ได้